เขาอยากได้
จะหนักแล้วเหรอ
ให้ก็ได้
เอาสองคนนะ
เขาตั้งกระทู้ถามเรื่องเลย
เป็นของความรู้ไง ไม่นะที่เห็นแค่ก็ จะแบบท่าทางทะเลนทะเลนเลยอ่ะจะต้อง
ไปดีกว่า
ระวังเลย
เมื่อกี้แก๊สบอกแก๊สถึงไหนละ
อยู่ตรงสมหวังอะ
ตรงสมหวังบอกแก๊สซื้อส้มตำมาใหม่
ใช่ค่ะนั่นไง ไม่อ่ะบอกจะไปดูแลให้
หลบไหม
ของกินของกิน
ไม่รู้อ่ะ
ไม่พี่ซื้อส้มตำมา
ก็มันไม่ชินทางไง
ไก่ย่างอร่อยไหมได้กินไหม บอก ตอนแรกพี่ว่าพี่จะซื้อข้าวเย็นมาแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่ดาไม่ได้ มันเดินเฝ้า ตัวยุงกัด อยู่ไหมตอนแรกเขาจะขึ้นมาแล้วแหละมันเห่านะ
อย่าเลย
เอาปุยมั่งดิถ่ายอยู่นะเอาปุยมั่งดิ
เอาหาว
ไม่หยุดทำงานเลยเนี่ยไม่หยุดทำงานกับมันเลย
แต่เราต้องไปซ้อม
นี่ไง
เขาแล้วแต่เขาเรียก
ใช่ มาต้องซ้อมแล้วแหละ ติด
มาทีเดียวสองเรื่อง
เปิดเทอมอีกตอนนี้แหละ
เปิดเทอมเมื่อไหร่อ่ะ
เดทเป็นเลย
จีเปิดเทอม
ไปรับของเรื่อง
อยากได้ตังค์
เยอะ
สาว
เจอกัน สู้ๆเดี๋ยวก็เสร็จ
เดี๋ยวเรื่องนี้ก็เสร็จแล้วหยก
ใช่ไหม อยู่
เกือบลืมเนี่ย
ทำที่จอดรถ บอกแล้ว นะหนีไปนอน
บ้านใกล้หรอ
เขารอกินอะไรเนี่ย
ตั้งแต่10
กินบอกว่าส้มตำอร่อย
จริงเหรอ
ดีนะที่เพิ่ม
ปลาร้าอร่อย
นั่นแหละ
แม่เพิ่งตื่นมาพี่อยากให้น้องยืนคอยแก๊สเลยนะ
จริงเหรอ
เออยืนอยู่ตรงข้างรถขยะกันตั้งนาน
ปวดท้องกลับไปนอนบ้าน
จริงๆเราเทน้ำออกก่อนนะ
มันความเย็นเนี่ย
กีเราเทน้ำออกก่อนดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะ
อ่ะ
โอ้เหรอ
หยุดพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ไป ทำกันบ้าง
นี่แหละพักผ่อนมั่งอะไรบ้าง
ทำงานกลุ่ม
เราเหรอ
เรา <laughs> ไปถึงน้องว่าเห็นงานหนักละครสองเรื่องอีกพร้อมนางเสืองอีก
จ้ะ
แล้ววันจันทร์มีไหม ไม่มี
ไม่รู้ยังบอกไม่ได้ยังไม่รู้เหมือนกัน
แล้วแหละไปวางคานทีเดียวเลย
ก็มีอะไรถ้าเกิดได้ใกล้ๆก็ทวิตแล้วกันเหมือนเดิม
เออ วันอังคารที่กันนามูฟวี่ทาว
ใช่ไกลโคตร
เช้าใช่
มา7 โมงก็ได้คิดว่า
โอเค <laughs>
อืม โอเค
6 โมง
บ้านตี 5
ตี 5
ตี 5ออกจากบ้าน ไม่หนูไปเหมือน
ไม่เพราะว่ากีต้องออกจากบ้านตี
หนูไปเหมือนทำงาน
4อะกีคิดว่า
จริงเหรอต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าต้องแต่งตัว
ต้องไปแต่งตัวต้องแต่งหน้าอีกแล้วเริ่มบวงสรวงเลิกเขาต้องเป็นตอนเช้าอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่
เจอกี่โมง
อ้าวมา10 โมงก็ได้ตอนนั้นก็
พิธีแล้วแหละ
บวงสรวงเสร็จแล้ว
พี่ไปเหมือนทำงานเลย6:30พี่ออกจากบ้านเลย
นั่นแหละคง
10 โมงก็ได้
พี่ไปออก
ไปถึงประมาณ7
เจอกันเจอ
7
โมงเช้า
กัน
โมง
นั่นแหละเพราะว่ากลัวรถติดกลัวหลง
สู้ๆพักผ่อนนอนเยอะ
ตรงนั้นไม่รถติดหรอก
ประเด็น กลัวหลง
ไม่หลงไม่หลง พอเลยศาลายา
ไม่เราอะ
เรา
ไป
ไม่ใช่กินพวกพี่อะ
ๆกีนะไม่หลง
กิน
หลง
กีนะไม่หลงพวก
ไม่หลง
วันนั้นอะวันวานอะวนกันไม่รู้
พี่อาจจะหลง
เออใช่เดี๋ยวเออกินว่ากลัวกินก็หลงเหมือนกันมันต้องเข้าไปในสนามกอล์ฟแจสมินหรืออะไรสักอย่าง
กี่รอบ
ใช่เข้าไป
เข้าไปแล้วตรง
กวนๆอ่ะ อืม
เออจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน
เมื่อกี้เคยไปมาแล้วไงเรายังไม่เคยไปไงเราก็ต้อง
ใช่กี
กินก็อาจ
เผื่อเวลา
ไปฟิตติ้งมาแล้ว
จะหลงเหมือนกันนะ ตรงแล้วไปไหนต่อ
น้องก็ต้องเอาแต่เช้าอะไรตึงๆวะ
ไอ้เนี่ยไอ้ข้างหลังเนี่ยไอ้แพดเนี่ย
ตรงแล้วมันจะบอกว่าสถาบันกันตนาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไป
มันมีอยู่ที่
อ่า
ใช่
เดียวกันสองที่เอ้ยมันมีกันตนาสองที่ฮะ
ไม่ใช่ตรง
อยู่ใกล้ๆกัน
ไม่ใช่ตรงรัชดานะคะ
ไม่หมายถึงว่า
เป็นลาดพร้าว
ที่นั้นอะที่ศาลายามีสองที่
หรอ
มันมีเลขที่111กับ999
โอ้ยไม่รู้อ่ะ
มีสถาบันกันตนากับมีกันตนามูวี่
ไม่ กับมูวี่ทาว
กันตนามูฟวี่ทาวน์ต้องไปกันตนามูฟวี่ทาวน์
กันตนามูวี่ทาว 111
แล้วเข้าไปกันตนามูฟวี่ทาวน์มันเลี้ยวอันเดียวกันเลี้ยว
ใช่เหมือนมันอยู่ใกล้กัน
ซ้ายใช่ปะ แล้วพอตรงไปปุ๊บมันจะมีเหมือนทางแยกอะเราต้องเลี้ยวขวาเราจะมีป้อมยามข้างหน้า แล้วก็ตรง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 อย่างเงี้ยเลยเข้าไปแล้วก็เข้าไปมันก็จะมีทางแยกแล้วก็หาที่มันเป็นเหมือนแบบ รถจอดเยอะๆอะ
อ๋อ
พี่มีไกด์
งั้นเราต้องไปแต่เช้าเผื่อหลง
เรามีคนบอกทาง
ไม่หรอกเดี๋ยว
เรามีพี่มี GPS
ถือว่าไม่ยากอ่ะ
ก็คงไปถึง7 โมงอะแหละเพราะว่าแป๊บแป๊บบวงสรวงแป๊บเดียวเอง
ไปทางศาลายา ใช่นั่งนั่งนั่ง
8 โมง
นั่งสวดมนต์อ่ะนานๆเขาเรียกว่าอะไร
น่าสวดมนต์นั่งรับพร
หารับพร
เออนั่งละคร
<laughs> ช่วงพราหมณ์ทำพิธี
แต่หลายเรื่องใช่ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ไม่รู้วันนั้นหลายเรื่องหรือเปล่าอ่ะ
หวังอะหวัง
หวังจะไปเก็บคนอื่นไงพระเอกต้องเรื่องอะไรคนนู้นคนนี้ไง
สแปร์
แต่เรื่องนี้คนเยอะนักแสดงเยอะแต่เป็นนักแสดงผู้หญิงเยอะ
อ่ะผ่านแล้วพี่โจ
มายา
ผ่านแล้ว
มีน่าจะมีก็แค่พี่วีแล้วก็พี่อัษฎาวุธเหลืองสุนทร
อ๋อพี่วีก็พอพี่โจแล้วคนเดียว
ที่เหลือผู้หญิงอะส่วนใหญ่
พอละแก๊สแหมจัดใหญ่เลยนะ
หัวเราะหัวเราะ เห็นวันนั้นมีแก้ม แก้มกวินตา
แก้ม ยังไม่ได้เข้าด้วยเลยครั้งนี้ลืมปิดไฟอ๋อครั้งนี้ก็ของพี่แก๊สดีกว่า
แล้วก็เฟิร์นพี่แก้วเขาไปเข้าวันฉันเข้า วันไอ้นี่ ใช่ค่ะ
ครั้งนี้ลืมปิดไฟ
เออกลับบ้านพักผ่อน
จ้ะโอเคกลับบ้านแล้วสวัสดีค่ะ
กลับบ้านพักผ่อนเจอกันเมื่อเจอกัน
เจอกันวันอังคาร
โอเค
เจอกันวันอังคาร
จ้า มีอะไรก็ทวิตบอกแล้วกัน
ได้ได้จ้ะ
โอเค
ขับรถดีๆจ้ะ 60 60
ถ่ายไม่ได้ถ่ายรูปเลย
เดี๋ยวแฟด
ร้อย
เหยียบไปเลย104
ขย่งเลยขย่งขาเหยียบ